Their pre-season game, and now for the fifth time in his Manchester United career, Eric Cantona is sent off. Alan Wilkie is the referee, but it was the advice of the linesman Eddie Walsh which helped him. Oh, what's going on here? Cantona's getting involved with some supporters. Oh, this is outrageous. Oh, what's going on here? Cantona's getting involved with some supporters.
แคนโตนาวิ่งเข้าใส่ฝูงชนแล้วกระโดดถีบแบบกังฟูคิกเลยนะครับ ใส่ซิมอนไปเต็มดอกเลยทีเดียว คนที่นั่งอยู่ในสแตนครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์หรือไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลคริสตัลพาเลซได้ตกตะลึงอ้าปากค้างกับจังหวะนั้น ปกติเราจะเห็นแฟนบอลชอบ trash talk ใส่นักเตะบ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยมีมาก่อนครับที่นักบอลจะเอาคืนด้วยการกระโดดถีบ เมื่อแคนโตนาได้ระบายอารมณ์โดยการกระโดดถีบแฟนบอลคนนั้นไปแล้ว นักเตะแมนยูทั้งทีมครับยกเว้นแกรี่พาลิเซอร์ที่ยืนงงด้วยความช็อก ทุกคนรีบเข้ามาระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนปีเตอร์ชไมเคิลรีบพาแคนโตนาเข้าห้องแต่งตัวทันที ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าการทำประตู 3 ประตูใน 1 นัดเขาเรียกว่าแฮตทริกแต่มันมีลึกซึ้งไปกว่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่โคลพาลเมอร์ทำในนัดที่เชลซีเจอกับเอเวอร์ตันเขาทำในสิ่งที่มีนักฟุตบอลน้อยคนครับที่จะทำได้แบบเขาคือการทำแฮตทริก German hat trick Perfect German hat trick เท่าที่ผมกล่าวมามันคืออะไรเดี๋ยวผมจะไปทำความรู้จักกันกับการทำแฮตทริกที่ Perfect ทั้ง 3 อย่างนี้ ว่ามันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วมีใครทำได้บ้าง แล้วยากขนาดไหน ติดตามได้ในรายการครับ ข้อแรกนะครับการทำแฮตทริกแบบแรกเรียกว่า perfect hat trick ครับเป็นการทำประตูด้วยอวัยวะ 3 ชิ้นครับซึ่งอาจจะประกอบด้วยเท้าซ้าย 1 ลูก เท้าขวา 1 ลูก แล้วก็ศีรษะ 1 ลูก หรือว่าลูกโหม่งนั่นเองนะครับแสดงให้เห็นว่าคุณมีทักษะการจบสกอร์ที่มีคุณภาพและหลากหลายครับโดยใช้ทุกส่วนของร่างกายในการทำประตู แบบนี้เรียกว่า perfect hat trick แบบที่ 2 ครับคือ German Hat Trick นะครับหรือว่าอาจจะอ่านออกเสียงตามประเทศเยอรมันหรือออสเตรเลียก็ได้นะครับ German Hat Trick ที่ประเทศเยอรมนีและออสเตรเลียนะครับจะมีแฮตทริกแบบเฉพาะตัวของเขา คือการทำแฮตทริกที่ทำได้ 3 ประตูติดต่อกันในครึ่งเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการทำในครึ่งแรกครึ่งเดียวครึ่งหลังครึ่งเดียว โดยที่การทำประตูนั้นไม่มีนักเตะคนใดมาคั่นกลางเลยครับถือว่าการทำประตูแบบนี้นั่นยากมากๆเลยทีเดียว และที่ยากไปกว่านั้นนะครับนอกจากจะเป็น perfect hat trick นอกจากจะเป็น German hat trick แล้วนะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ยากคูณ 2 ขึ้นไปอีกครับคือ perfect German hat trick ครับ คือคุณต้องทำ3ประตูด้วยอวัยวะ 3 อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาหรือว่าใช้ศีรษะในการโหม่ง แล้วต้องทำประตูติดต่อกันโดยไม่มีใครเข้ามาคั่นกลาง แล้วสุดท้ายต้องทำประตูภายในครึ่งเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง แต่ในโคล พาลเมอร์ที่ทำเขาทำได้ในครึ่งแรกใช้เวลาเพียง 16 นาทีกับ 5 วินาทีด้วยนะครับ โดยในประวัติศาสตร์ของ PremierLeague นะครับมีคนทำแฮตทริกได้ทั้งหมด 394 ครั้งครับ มีนักเตะเพียง 6 คนเท่านั้นที่เคยทำ Perfect German Hat Trick ได้ โดยประกอบด้วยคนแรกครับ ทอมมี่ จอห์นสันของแอสตันวิลล่าครับ ในปี 1994 ถึง 1995 นะครับ คนที่ 2 จาลูก้า วิอารีของเชลซีนี่แหละครับทำได้ในปี 1997 ถึง 1998 คนที่ 3 ครับอายากิดี้ ยาคูบูนะครับของเอเวอร์ตันทำได้ในปี 2007 ถึง 2008 ครับคนที่ 4 import มาจากเชลซีอีกแล้วครับ คนนี้คือดิดิเย่ ด็อกบาครับ ซึ่งทำ Perfect German Hat-trick ได้ในปี 2009 ถึง 2010 คนสุดท้ายที่ทำได้ครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ของแมนซิตี้ครับ ซึ่งทำไว้ในปี 2022 ถึง 2023 ครับ นี่คือนักเตะ 6 คนครับที่ทำ Perfect German Hat-trick ได้ ล่าสุดครับคนที่สร้างประวัติศาสตร์และสร้างความฮือฮาโดยมีความแตกต่างจาก 6 คนนี้นะครับคือโคล พาลเมอร์นักเตะดาวรุ่งของเชลซีครับ เทปนี้อาจจะเป็นเทปสุดท้ายที่เราได้พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปในฐานะกุนซือของลิเวอร์พูลก่อนหน้านั้นที่เจอร์เก้นคล็อปจะเข้ามาลิเวอร์พูลต่างถูกล้อต่างๆนานาว่าเป็นทีมที่ไม่ประสบความสำเร็จเอาซะเลยหรือว่าเป็นทีมที่ไร้แชมป์นั่นเอง ความกดดันต่างๆถาโถมเข้าใส่นักเตะลิเวอร์พูลถาโถมเข้าใส่แฟนบอลลิเวอร์พูลแต่เมื่อผู้ชายคนนี้ได้ก้าวเข้ามาในถิ่นแอนฟิลด์เขาได้เปลี่ยนทุกอย่างในแอนฟิลด์ให้ต่างไปจากเดิมทำให้สโมสรลิเวอร์พูลกลายเป็นสโมสรที่มีแฟนคลับมากติดอันดับต้นๆของโลกอีกครั้งหนึ่งด้วยผลงานของเขาเจอร์เก้นคล็อป